เมนูง่ายๆนะครับจากเซเว่นนะครับ นั่นก็คือเอสเพรสโซ่โซดามะนาวนะครับ อของในเซเว่นอย่างแรกนะครับที่เราต้องไปซื้อมา น้ำแข็งเปล่านะครับ นี่ น้ำแข็งเปล่า สอง ชเวฟ มะนาวโซดานะครับ ชเวฟมะนาวโซดา สาม เวอร์ดี้ นี่ครับเวอร์ดี้ โล จูก้านะครับ อันแรกเราก็ เปิดฝา เปิด เปิดชเวฟใส่ก่อนนะครับ นี่ครับใส่ ใส่เกือบเต็มนะครับมีพื้นที่ให้ใส่ กาแฟดำนิดนึงนะครับ ใครชอบเข้มก็จะใส่กาแฟเยอะก็ได้นะครับแต่ผมไม่ชอบเข้มนะครับ สองก็เปิดอันนี้นะครับ นี่เราก็ใส่ลงไปนะ ถ้าใครไม่ชอบเข้มก็ใส่นิดเดียวนะ ชุดหนึ่งอาจจะทำได้ สองถึงสามแก้วนะครับ นี่เราก็ ใช้หลอด จุ่มลงไป นี่ก็จะเสร็จแล้วนะครับ นี่ ครับ เป็น เอสเปรสโซ่โซดามะนาวแล้วนะครับ ง่ายๆครับ ลองไป ทำแล้วก็ลองชิมดูได้นะครับ รับรองจะติดใจนะครับ ส่วนคลิปหน้า จะทำเมนูอะไรในเซเว่น โปรดติดตาม และกด โปรดกดซับตะไคร้ได้นะครับ นี่ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาลองชิมนี่นะครับ เมนูที่เราทำไปเมื่อกี้ เอสเปรสโซ่โซดามะนาวนะครับ ลองชิมเลย อร่อยเฉย รสชาติมันก็จะแบบ ไม่ขมมากนะครับ เบอร์ดี้กาแฟดำมันก็จะไม่ขมมาก มันจะออก ขมขม หวานหวานซ่าๆนะครับ ทุกท่านผู้ชมลองเอาไป ทำกินเองกันได้นะครับ ง่ายๆครับ เข้าเซเว่นจบเลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อยากให้ทำ เมนูอะไรอีก ก็กดติดตาม กดซับตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ